อย่าไปรังแกสัตว์ อย่าไปทำลายมัน จะอยู่ยงคงกระพันในก็จะเจริญ ไม่ตกอับ อย่าไปทำอะไรที่เลวร้ายอย่างวางยาหัว แกล้งมันโลวชนให้มันแพ้นี้ ผมไม่เคยเจอใครเจริญรุ่งเรืองแม้แต่คนเดียว
อืม
อย่าอันนี้เราบอกไม่ได้ว่าเคยมั่ง
ครับครับ
ว่ามันผิดแต่ว่า
ผมผมเชื่อเหมือนกันเนี่ยอย่างนี้จริง
คุณ คงรู้จักคนหลายคนที่เป็นนักเลงวัวเลยชอบวางยาวัวจะตายไม่ดีทุกคน
ครับ
แล้วจะตกอับจากนักเลงเย้ยเล่นฉันนึ่งเล่นมาเกี่ยวเดินข้างบอล
ครับ
ต้องสุดท้ายบางคนต้องก็ให้ผมพาข้าบอลนะยกมือไหว้โดยแก่แล้วนะแต่ว่าเพราะแล้วเพราะเคยทำชั่วไปมาก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นให้บริสุทธิ์ยุติธรรมในเกมกีฬาชนิดนี้
ครับ
ให้เขาแพ้ชนะกันด้วยตัวเขาเอง
ครับ
แล้วเราจะอยู่ได้แล้วคนจะเชื่อถือ ในสังคมนี้คนจะเชื่อถือแล้วก็เหมือนที่ว่าเนี่ยเหมือนผมนี่ผมยืนยันได้เลย ไม่เคยมีประวัติ คนว่าถ้าที่มายันตรงหุ่นแล้วก็เล่นได้แพ้นาไม่รู้
ครับ
ไปไหนก็คนยกมือไหว้ตักใต้แค่นี้พอแล้วครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ได้ครับอาจารย์ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับแต่ว่ายังมีอีกนิดหนึ่งอย่างก็อาจารย์เด็กเดียวอาจารย์พาไปเล่วัวอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม อ่าอ๋อครับผม
อาจะเอากรงไปใต้ว่าตัวนี้แต่ไม่ไอ้ที่ว่าลูกไปยินเล็กเดียวอยู่ล่ออยู่งามจังนี่เดี๋ยวจะไปใต้ไอ้พี่น้องเจ้าวัวชนได้เล่นะครับว่าลูกวัวนี่ลูกไปยินก็อาจารย์นี่อาจารย์เลี้ยงอยู่เองนี่อยู่บันปลือครับ
เย็นกับลูกก็เย็น
ชื่อชื่อได้ไหมอาจารย์ครับ
อ่าเจอลูกไฟนางคราชพอดีวันมัน วัดไปสมมันเผาเรือไปกันอูเรือมากินเกย
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเจอไอ้ไอ้อูเรือม
อ๋อ
ซึ่งเจอจริงงั้นลูกไฟนางคราชนี่
อ๋อ
ลูกว่าทั้งหมดยี่สิบกว่าตัวนี้ ผมกัดตัวนี้ไว้ อีกประมาณสักสามปีอีกต้องปีกว่า
อืม ครับ สามปี
เพราะมันสมบูรณ์ทุกอย่างเลย
เม สมบูรณ์ทุกอย่างใช่ไหมครับอาจารย์
ฟันทุกอย่างเขาหมดเขาย่อยหมาก
อยู่โลกกันหน่อยเจ้าเนาะ
ซึ่งที่โครงสร้างลังหน้าตัวยาว
ดูเจ๊งลิงเร็วดู ครับ
ลังหน้าตัวยาว
โอ้เจ๊งลิงโจกลองเลยจัดป้านจริงอ่ะ
อ่า ซึ่งมันสมบูรณ์อันนี้ไม่ดีไม่รู้นะอนาคตแต่ว่า
หกตีได้ปันนี้กันนะ ล่อล่อกับล่อ
ขัดปะเนี่ยแต่ขัดมาเขาขัดเร็วกันแล้วสมบูรณ์แบบก็
แต่ผมเลยอยู่งามนะครับนะสง่ายาว
ไม่มีตีตำนี้เลย อัน
แม่แม่ใช่ไหมครับอาจารย์ตัวนี้
แม่มันโลกไอ้ คุณไต
อ๋อ
แม่มันโลกคุณไตกับ ไอ้แม่เท้ามันแม่เท้ามันนั้น โลกไอ้ปริญญาโต
ครับ อ๋อนี่นะครับ
ถ้าเรียบมันไล่ชันเลยซึ่งมันออกมามัน
นี่นะครับเล่นะครับควันนาสูงนะ
อัน
ควันครบเม็ดนะครับตัวนี้นี่เป็นตัวที่อาจารย์
ซึ่ง วัน วัน ขัดไปแล้วขัดไปแล้วขัดไป
กัดเหลือกมานะเพราะ ปุ๊บคืออาจารย์บอกไฟเย็นนี่น่าจะเป็นวัวที่อาจารย์รักและผูกพันมากที่สุดพอเลี้ยงมาเองตลอด
อันอัน
และนี่ก็คือลูกไฟเย็น
อันนี้อันนี้ต่อไปจะอยู่ตลอดเลยตอน
อะไร นี่ตลอดลาวนะครับตัวนี้
อีกอีกสองปีก็ว่าไป
นี่รอชมนะครับพี่น้องแต่ว่าอายุยังน้อยอยู่เลยแต่ว่าตัวมันเติบ
อัน
งามงามล่อล่อ
มันก็เปลืองก็เปลืองห้างอะไรทุกอย่างครบมัน
ครับ ก้าวหลักสนามด
อันนี้นั่นถึงอีกตัวมาดวงแปด
ร่างกายซึ่งก็เดี๋ยวไปชมอีกตัวนึงนะครับนี่ก็เป็นลูกของเพชรไปทิ้งครับอาจารย์
ครับผม
แต่ตัวนี้อาจารย์อธิบายที่ว่ามันเป็นปื้อ
<laughs> คือนี่ของแปลกผมเล่นลองลองลองตำราโบราณ อ่าเขาบอกว่าวัวจะมีของไม่ดีในรางมันมากัน เขาว่ามันขี้ก้าตัวดี บังเอิญในตัวนี้ลอยปลายลอยปลายทิ้ง ในตัวมันอามานั่นนั่นเหลือตั้งแต่ควันนาวัว อยู่ว่างคิวว่างตาพอดีแล้วก็การนี้นะใช่การนี้ที่เก้าจุดอยู่กลางตาพอที่ไปเล่นอยู่เลยควันลังอยู่เรือนมาอยู่กลางทราย
ครับ อืม
เรือนทรายเคยเห็นตาวัวที่เป็นมงคลก็ค่อย
ควักหน้า
ควักหน้ามันควักหลัง ครบเม็ดในตัว ถึงผมเลยเออลองแน่เห็นก็ว่า มันกี่ดีก็ว่าถ้าว่ามันครบเครื่องแต่ไม่ดีในตัวมันมันกี่ดี
กับ รวมมาเม็ดเร็วกับนั่นในตัวเดียว
น่า ตัดสินใจไม่ได้ว่าดีไม่ดีเพราะว่าไม่ชนที่แต่ว่านี้เร็วๆเนี้ย
กับ กับอ๋อเนี่ยที่อาจารย์ไปพาไปเดินริมเล่เยอะไหมครับ
พร้อมพร้อมพร้อม อ่านะพร้อมพร้อมชนเลย
อ๋อ
ลองได้ว่าชุดนี้ใช้ได้ไหมถ้ามันดีขึ้นมาโอ้จริงถ้ามันไม่ดีก็เละไปเลย
จุด จุดข้างๆตาไม่ถึงบิลล่าเจ็ดเหรออาจารย์
นั่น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 ทางตาก้าวอยู่
อ๋อ
นั่นนั่นนั่น
นี่จะไม่ได้บิลล่า
อันนี้
อ๋อ
อ่า
ช่องกลางเลยอาจารย์หรือกลางเดียว
อะไรเดียว กลางเดียวกลางเดียวถ้าตรงกลางอันดีจะด่าไม่ปือ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ควันนาฟ้ากัน
เออเขาใกล้กับควักไปลั่งจัดเลยมัน
ควัก ควักควักควักลัง ควันเนี่ยควัน
ควันเหลือนไปตั้ง
ควันเลือนทราย
อ๋อ
ลองเล่ลองเล่
อ๋อลองเลยนะครับนี่นะครับลูกเพชรไปจริง
ลองเล่แต่ได้เลือดมันดีเดี๋ยวได้เลือดมันดี
ไส้เลือดดีเลยครับอาจารย์ว่าตัวนี้ไส้เลือดดีแต่ว่าถ้าลักษณะคือรวมไม่เลวไอ้ที่ก็ว่าไม่ก็ไม่จบกันนะ
ได้เลือด
เดี๋ยวรอชมนะครับตัวนี้ไม่นานได้พบกันในจังเวียน
เราชมเราชม อ่าเนี่ย
อาจารย์จะพาออกสู้สายตาพี่น้องชาววัวชนอีก อันก็วันนี้
โอเค
ขอบคุณอาจารย์มาครับผม
ครับผม